สวัสดีครับพี่น้องที่ประชุมทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้เข้ามาร่วมกันสรรเสริญนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ อยากให้ทุกคนอมองไปคนข้างๆแต่ตอนนี้เรายังอยู่ไกลกันอยู่เพราะคนยังไม่เยอะทักทายสบายดีกันนะครับทุกคน เพราะว่าการที่เราบอกว่าสบายดีนะวันนี้เราสบายดีวันนี้เธอสวยขึ้นนะวันนี้เธอดูน่ารักการที่เราพูดแบบนี้มันจะเป็นการที่ทำให้อีกฝ่ายใจฟูขึ้นและมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไปอ๋อวันนี้เราหุ่นดีวันนี้เราสวยเรากล้าที่จะทำหลายๆอย่างขึ้นอยากให้เราเจอกันเห็นกันแล้วก็ทักทายที่ว่าอะไรที่ดีๆเราพูดออกไปอะไรที่ไม่ดีเราก็เก็บไว้โอเคนะครับขอเชิญพี่น้องที่อยู่ด้านนอกเข้ามาที่ประชุมนะครับเราจะนมัสการพระเจ้าแล้วโอเคนั้นเราจะมาสรรเสริญพระเจ้ากันในเพลงแรกเลยนะครับทุกคนโอเคขอเชิญที่ประชุมลุกยืนขึ้นนะครับเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับมีพายุมีลมและฝนข้าทูลขอให้ผ่านพ้นไปพระบิดาที่ข้าหวั่นไหวข้าเหนื่อยล้ามองไม่เห็นทางความผิดหวังทำให้ท้อใจคนมีตาคนใจสลายพวกข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมที่ยอมทำตามพวกข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตาแต่ข้ามั่นใจในรักที่แท้และพระสัญญาข้าเชื่อพระองค์เมื่อพายุยังไม่ผ่านพ้นลมและฝนไม่เคยเห็นใจแต่พระองค์ทรงกอดข้าไว้ โปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงให้ข้าพ้นเวลานี้ไป ให้เข้มแข็งในวันโหดร้าย โอ้ข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะ อย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดก็พร้อมที่ยอมทำตาม โอ้ข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตาแต่ข้ามั่นใจในรักที่แท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ แม้ มีพายุใหญ่ เปียกปอนแต่ไม่ถึงตาย ความหวัง อยู่ในพระองค์ ชีวิตข้ามอบถวาย ข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดก็พร้อมที่ยอมทำตาม ข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักที่แท้และพระสัญญา และข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ในวัน อย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดก็พร้อมที่ยอมทำตาม โอ้ข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตาแต่ข้ามั่นใจในรักที่แท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ ข้าเชื่อพระองค์
โอเค ถึงแม้จะเป็นอย่างไรเราก็จะวิ่งไปกับพระเจ้านะครับทุกคน เรามีข้อพระคัมภีร์อยู่ข้อหนึ่งนะครับ ในเอสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ สามสิบเอ็ด กล่าวว่าแต่เขาทั้งหลายผู้ที่รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ พระองค์จะนำเราไปข้างหน้า นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้ ก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
โอเค ให้เราตบมือเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับโอเคขอเชิญพี่น้องทุกคนนั่งลงได้ครับ และยังมีข้อพระคัมภีร์นะครับในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ สิบเจ็ด ฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในพระคริสต์เขาก็จะเป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์แล้วเราทุกคนก็ก็จะถูกสร้างขึ้นใหม่ จะมีชีวิต ใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้าย แต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีวันได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง
ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้ายแต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีวันได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีวันได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์
เราเข้ามาที่นี้เราก็เพื่อที่จะพักหายเหนื่อยใน ทุกๆอย่างในภารกิจที่ผ่านมาในอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราทำไป เราอาจจะเหนื่อย บางครั้งมองไปข้างๆก็ อาจจะไม่มีใครเข้าใจเราบ้าง ถึงจะเข้าใจแต่ก็ อาจจะเข้าใจเราในหลายๆอย่างที่ยังไม่เพียงพอ อยากให้อยากให้เราหลับตาอธิษฐานนึกถึงพระเจ้า เพราะมีแค่พระองค์ ที่จะทรง หนุนใจเราให้เราเข้มแข็งขึ้นที่จะที่ยังทรงเข้าใจเรา ให้เราหลับตาอธิษฐานครับทุกคน
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพ พระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เราเข้ามาพระสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง ล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติม ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น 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 เราหลับตาด้วยกันครับทุกคน สาธุการในพระเจ้าขอบพระองค์ ในวันนี้ที่พระองค์ให้พระลูกมีชีวิตอยู่และให้พระลูกเข้ามาที่นี้เพื่อการสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า
และในที่นี้พวกเรายังจะได้ ถ่อมใจลงเพื่อที่จะรับฟังถ้อยคำของพระองค์องค์พระบิดาเจ้าข้า ที่จะผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์องค์พระบิดาเจ้าข้า ขอให้ถ้อยคำนั้นเข้ามาในจิตใจพวกเราให้พวกเราเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พวกเราเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณให้พวกเราเข้มแข็งในความเชื่อไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามาเรายึดมั่นหรือมั่นคงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระบิดาเจ้าข้า เรามีความเข้มแข็งให้พวกเราทุกคน กล้าที่จะประกาศว่าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเราจะไม่รับเข้ามาเราจะยอมรับแค่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวพระเจ้าค่ะ และขอพากช่องต่อไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน